ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ทิพย์มาตลาดนัดนะคะ มาซื้อผักจะเอาไปดองจ้า มาซื้อต้นหอมกับกะหล่ำปีนะคะ แม่ทิพย์จะไปดองผัก เอาไว้ทานกับน้ำพริกจ้า
วันนี้ที่ตลาดนัดคนเยอะมากๆเลยค่ะ คนเยอะมากเลยเพราะว่าอากาศดีค่ะ ถ้าวันเสาร์คนจะเยอะมากค่ะ จะเยอะกว่าวันพุธ สวัสดี ฮัลโหล ร้านผักร้านนู้น ผักเยอะมาก ไม่แน่เดี๋ยวแม่ทิพย์จะเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีร้านขายผักหลายร้าน แต่ร้านที่แม่ทิพย์ซื้อประจำอยู่ฝั่งนู้นค่ะ เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนนะคะ เดินเล่นก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยว ค่อยไปซื้อผักนะคะ ด้านหลังนั้นก็เป็นร้านเครื่องเทศนะคะ ขายจะเป็นคอยเถอะนะคะ เป็นพวกใบซิลิโคม ใบสะระแหน่ค่ะ เป็น ใบโหระพา ใบนางรักที่แม่ทิพย์จะมาซื้อประจำนะคะ ซื้อตรงนี้แหละค่ะ ไปปลูก ก็มีผักเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็ไปทำสเต็กได้นะคะ ไปทอด เวลาเราทอดสเต็กเราก็ใส่ใบอันนี้ลงไป สเต็กของเราก็จะมีความหอมขึ้น พวกโรสมารี พวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ เหมือนกับดอกบัวเลย อันนี้ต้นหนึ่งก็2 ยูโร 50 เซนต์นะคะ สวยมาก อันนี้ก็ ใบเหมือนดอกเทียนเลยจ้ะ แต่ว่าไม่ใช่ดอกเทียน ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ ดอกไม้เยอะมาก ถ้าช่วงหน้าร้อนจะมีดอกไม้เยอะมากจ้ะ อันนี้เป็น ต้นมะนาว
ถ้าช่วงหน้าร้อนต้นไม้ดอกไม้จะเยอะมากๆเลยจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิม
อันนี้ก็เป็น ผลไม้นะคะ ผักผลไม้ อันนี้ก็เป็นผักจ้ะ นี่ต้นหอม ดอกกระหล่ำ งามมากๆเลยจ้ะ ดอกกระหล่ำ หัวหนึ่งก็1 ยูโร 85 เซนต์จ้ะ อุ้ยดอก เขาเรียกดอกอะไรนะ ลั่นทม แต่ตอนนี้เขามีชื่อใหม่แล้ว เขาชื่ออะไรไม่รู้ แม่ทิพย์ลืมจำไม่ได้ อุ้ยสวยมากเลยจ้ะ สวยมาก ต้นใหญ่มาก สวย ชื่น อันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวเหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ สวยมากๆ ดอกกระเจียว ส่วนอันนี้ดอกอะไรไม่รู้ คล้ายๆดอกหน้างัวแต่ไม่ใช่จ้ะ สวยงาม ร้านดอกไม้ ส่วนอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรจ้ะ ไม่เคยเห็นผ่านตาแต่ไม่รู้จักจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกพุด ดอกพุดนี่จะหอมมากเลย อันนี้พริก อุ้ยดูดิพริกเม็ดป้อมๆอย่างเงี้ย ถ้าจะเผ็ดเนาะ ต้องเผ็ดแน่ๆเลยแหละ นี่ อันนี้ก็สวยเห็นไหมคะ เขาแปลกดีอะ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้พันธุ์ พวกกักกดอะไรพวกนี้นะจ๊ะ พวกบอระเพ็ดอะไรอย่างเงี้ย เขาจะอยู่ในพันธุ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ สวยมาก ดูดิ กระถางหนึ่ง3.50 ออยจ้ะร้านนี้ ร้านตรงนู้น2.50 ออย อันนี้เหมือนผักแว่นเหมือนผักแว่นเลยจ้ะ เนี่ยเมื่อตอนสมัยเด็กๆแม่ทิพย์เคยเห็นอยู่ตามบ้านผักแว่นเหรอ หรือว่าคุณนายตื่นสาย จำไม่ได้แต่เขามีดอกด้วยใช่ มีดอก ก็มีแบบ คล้ายๆบ้านเรา หลายพันนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยแม่ทิพย์ไม่เคยเห็นนะ ช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่ามีดอกไม้หลากหลายพันเลยค่ะ ที่คล้ายๆทางแถบบ้านเราจ้ะ ทางแถบเอเชียเนาะ นี่ต้นหอมได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปดอง นี่ก็มายืนจ่ายตังค์ตรงนี้นะจ๊ะ กะหล่ำปีก็ได้กะหล่ำปีแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ระดีเซียนี่ก็ต้นหอม เดี๋ยวให้พ่อบ้านเป็นคนไปจ่ายตังค์จ้ะ ต้องจ่าย ต้องรอตามคิวนะจ๊ะ อันนี้คือทางเข้าไอกัง ไอกังทางเข้าค่ะ เดี๋ยวให้พ่อบ้านไปจ่ายตังค์เนาะ นี่ก็กะหล่ำปีหัวหนึ่ง ใน1 กิโล กิโลกรัมละ2.60 ยูโรจากกะหล่ำปี อันนี้เหมือนโหระพาเลยจ้ะดูดีเขามีดอกเยอะมากๆเลยคล้ายๆโหระพาเลยจ้ะแต่ก็ คิดว่าโหระพานี่แหละแต่คงจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง ดอกเยอะมาก อันนี้ก็เป็นรอบนอกของตลาดนัดนะคะก็จะมีรถ มาเปิดขายของค่ะ เขาก็จะเป็นรถเห็นไหมคะอีกด้านหนึ่งเขาก็จะเปิด เป็นขายไส้กรอกแฮม อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดของเมืองอูล์มนะคะ นี้เราก็มาจ่ายค่าจอดรถนะคะ ก็ ไปเดินทาง
กลับบ้านกันจ้า บ๊ายบาย